หลังจากกระแสนายกหญิงคนที่สองของประเทศไทย เป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก เป็นนายกหญิงคนที่สองของประเทศไทยอายุน้อย สาวๆ สวยๆ แพทองธารชินวัตรล่าสุด อินฟลูเอนเซอร์ beauty blogger ชื่อดัง ปลายด้ามขวานปัตตานี ฟาอันสุดติ่ง cover แล้ว แต่งหน้า cover แล้ว แต่งหน้า cover มัมอิง มาดามอิงเรียบร้อยนะ เป็นคนไทยคนแรก สาย beauty blogger แต่งหน้า cover นายก ว่าไง ทุกคน เก่งไบรท์อัพเห็นหรือยัง เก่งไบรท์อัพ เก่งไบรท์อัพเห็นหรือยัง ฮะ ยังไง ฮะ ยังไง เก่งไบรท์อัพกำมือแล้ว กำหมัดแน่น เหมือนไหม เหมือนไหม For on for on